อ๋อ ก็ที่ประชุมวันนี้ก็มีมตินะครับเห็นชอบตามข้อเสนอการตั้งงบประมาณปี 2569 นะครับทั้งในส่วนงบกองทุน
อืม
และงบบริหารสำนักงานนะครับ ที่ต้องเสนอตรงนี้เพราะว่าเป็นอำนาจของบอร์ดนะครับตามพรบว่าก่อนที่จะเสนองบประมาณเนี่ยคณะกรรมการจะต้องเห็นชอบวงเงิน แล้วก็ไปเสนอคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะเข้ากระบวนการทางสภาต่อไปนะครับ ปีนี้ยอดเงินที่ตั้งงบประมาณเนี่ย เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 19.5 นะครับ
อือฮึ
ขอเพิ่มจาก ปีที่แล้วประมาณ 32,000 ล้านนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวคงตรงนี้เป็นงบที่เราคำนวณขึ้นมาก่อนนะครับแต่ว่ายังมีกระบวนการอีกหลายขั้นตอนในการอาจจะต้อง ดำเนินการต่อไปนะครับ
อืม
ส่วนไหนที่เพิ่มขึ้นมาถึง 19.5%ครับอาจารย์
เกินครึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของนโยบายใหม่ๆนะครับในเรื่องของ 30 บาทรักษาทุกโรคเรื่องของการขยาย
อืม
บริการเรื่อง NCD เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าปัจจัยในการเพิ่มงบประมาณเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอันนี้ปัจจัยแรกนะครับเรื่อง inflation ของค่ายาเรื่องค่าแรงอะไรที่เป็นปัจจัยแรกปัจจัยที่2คือเราคาดประมาณว่าบริการจะเป็นอย่างไร นะครับซึ่ง อยากเป็นที่ทราบนะครับ บางครั้งเรื่องบริการการรักษาเนี่ยจำนวนบริการมันจะเพิ่มขึ้นที่เราคาดซึ่งเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายว่าปัจจัยนี้ต้องไปดู ว่าถ้าเราทำสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้ดีเนี่ยมันจะช่วยลดตรงนี้ลงได้หรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นงบทางด้าน ไตวายเรื้อรังระยะท้ายที่เราต้องเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 3,500 ล้านในปี 69เนี่ยถ้าเราสามารถดูแล
อืม
เบาหวานกับความดันโลหิตสูงได้ดีเนี่ยจะช่วยลดลงได้หรือไม่นี่คือปัจจัยที่2ส่วนปัจจัยที่3เป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ใหม่ๆเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเรามีสิทธิประโยชน์ใหม่ๆในเรื่องของหน่วยบริการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆถึงแม้ต้นทุนจะไม่ได้สูงนะครับแต่ว่าภาพรวมมันทำให้ผู้ประชาชนเข้าถึงบริการมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีบริการลงไปในชุมชนการดูแลที่บ้านเรื่องของ
อืม
caregiver เรื่องของแผนไทย รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่เรา รวบรวมมาจากปี ที่เราดำเนินการบวกกับทิศทางนโยบายรัฐบาลในอนาคต ก็ประมาณ 3-4 ปัจจัยนี้นะครับที่มีผลต่องบประมาณ
อืมครับหลังจาก kick off เรื่อง30บาทรักษาทุกที่ไปแล้วครับที่บอกว่าเริ่มตั้งแต่1มกราเนี่ยครับมีข้อร้องเรียนหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในสัปดาห์แรกๆไหมครับ
อันนี้ก็เพิ่งเริ่มมาจากวันที่1นะฮะก็ยังไม่ได้รับการร้องเรียนอะไรแต่เรากำลังติดตามอยู่เพราะว่าเชื่อว่าตัวบริการใหญ่เนี่ยเนื่องจากรอบนี้เป็นรอบที่ขยายต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็บทเรียนจากการขยายต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างปัญหาในเรื่องบริการไม่เยอะ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่หน่วยบริการส่วนใหญ่จะสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงสาธารณสุขผมคิดว่าทำได้ดีมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเนี้ยที่เราเฝ้าระวังคือเรื่องหลังบ้านในเรื่องการเชื่อมข้อมูลที่บอกว่าข้อมูลเชื่อมกันแล้วใบส่งตัวอิเล็กทรอนิกส์อะไรตัวนี้
อืม ครับ
ก็พยายามจะดูตรงนี้อยู่แต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานอะไรเข้ามานะครับ
อืมครับมันมีกรณีที่แบบว่ามีผู้ป่วยที่ไปตามโรงพยาบาลรัฐอย่างมีรายหนึ่งที่เป็นโรคผิวหนังแล้วก็ไปที่สถาบันผิวหนังเพราะเข้าใจว่ารักษาทุกที่อะครับแต่ว่าก็ยังมีการเรียกใบส่งตัวอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เลยอะฮะ
อันนี้คงต้องไปดูตรงนี้คืออย่างนี้ฮะโดยนโยบายเนี่ยหลักคือ ไม่ได้บอกว่าไม่ควรจะมีใบส่งตัวหรืออะไรแต่อยากให้ใช้ความสะดวกอย่างเช่นใบส่งตัวเพื่อวัตถุประสงค์ในเรื่องดูประวัติเนี่ย
ครับ
ถ้ามีการเชื่อมข้อมูลกันแล้วเนี่ยถ้าประสงค์จะดูประวัติก็ดูจากเครื่องหรือว่าการเชื่อมข้อมูล
ครับ
แต่ถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดติดตรงไหนเนี่ยเราคงต้องไปดูว่ามันเป็นเพราะว่าตัวระบบมีปัญหาหรือเป็นเพราะว่าความไม่เข้าใจในหน้างานเห็นว่าเวลาเราออกนโยบายแต่ละเรื่องเนี่ยบางครั้งหน้างานก็อาจจะยังไม่ได้
อืม ครับ
100% ก็คงต้องรับเป็นกรณีกรณีเข้ามาดูนะครับอย่างเช่นถ้ามีโรคผิวหนังแล้วไปแล้วไม่ได้รับบริการก็คงเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ
ครับ แต่จริงๆโดยหลักการแล้วคือเขาต้องทำได้เลยเขาต้องรับนับ
โดยหลักการถ้าเชื่อมข้อมูลแล้วยิ่งหน่วยบริการในกรุงเทพมหานครเข้าใจว่าสถาบันโรคผิวหนังอยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่ง
ครับ
เริ่มไปตั้งแต่เดือนกันยาแล้วในการเชื่อมข้อมูล ผ่านระบบไปแล้ว
ครับ
แต่นี้ถ้าเป็นกรณีกรณีอย่างนี้ยังไม่อยากให้ไปกล่าวหาว่าระบบมีปัญหาหรือว่าหน่วยบริการมีปัญหา แต่ว่าเวลามีบริการเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเกิดเหตุอย่างนี้ได้แน่นอนดังนั้นเราต้องมีกลไกในการลงไปช่วยดู
ครับ
ที่ผมย้ำนะฮะว่าเวลาออกนโยบายแล้วไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจหมดแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุตรงนี้เราต้องเข้าไปซักซ้อมทำความเข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีประเด็นมาก็เดี๋ยวรับไปครับ
สงสัยตรงว่าถ้ามักจะย้ำเสมอครับทางสปสชจะบอกว่าถ้าเชื่อมโยงข้อมูลแล้วเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้สงสัยว่าถ้าเชื่อมโยงข้อมูลแล้วเนี่ยแต่ว่าคนที่จะ approve ตามจ่ายอะครับมันก็เป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์อยู่ดี ถ้ามันเชื่อมโยงข้อมูลในส่วนของข้อมูลสุขภาพแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินมันจะต้องรอคน approve อีกอะครับมันก็ต้องสุดท้ายมันก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาอยู่ดีหรือเปล่าครับ
อันนี้แล้วแต่กติกาในแต่ละที่แล้วนะฮะถ้าดูขนาดนี้เพราะว่าถ้าฟังดูตรงนี้มันจะเหมือนในกรุงเทพมหานครที่เขามีระบบจัดการค่อนข้างเฉพาะ ต่างจังหวัดไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าต่างจังหวัดถึงแม้เราจะให้มีการตกลงกันเนี่ยเขาก็จะมีข้อที่เขาคุยกันในกติกาแต่ละแบบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจุดใดที่จังหวัดใดที่มีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราคงต้องไปดูนี้
อืม ครับ
ในกรุงเทพมหานครที่เขาต้องมีการตรวจกันก่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเพราะร้องระหว่างหน่วยที่รับกับหน่วยที่ส่งเพราะบางครั้งการที่พี่น้องประชาชนเดินไปหน่วยที่ให้บริการให้ไปแล้ว
ครับ
หน่วยที่ รับเงินพี่น้องประชาชนไปล่วงหน้าท่านก็อาจจะรู้สึกว่าฉันต้องไปตามจ่ายก็เลยอยากจะชำเลืองดูสักนิดนึงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่อยากให้มองว่าเป็นปัญหาแต่เป็นมองเป็นเรื่องระบบที่ช่วยกันดูตรวจสอบเพราะถ้ามีการอะไรฮะไปใช้บริการแล้วเบิกผิดพลาดขึ้นมาทางหน่วยที่ต้องไปตามจ่ายก็รู้สึกไม่สบายใจ
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเขาขอดูเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ถ้าไม่ผิดกติกาอะไรก็ยินดี
อืม ครับแล้วเรื่องมะเร็งนี่สรุปว่าได้ข้อสรุปไหมครับเพราะว่าเมื่อตะกี้ฟังจากที่ประชุมบอร์ดเนี่ยก็คือยืนยันว่าถ้ามีโรคแทรกซ้อนหรืออื่นๆเนี่ยเราตัดออกไปเป็น OP Anywhere หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็คือพูดง่ายคิดง่ายๆอย่างนี้เมื่อเราถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง แล้วเราไปรับบริการที่ไหนที่มีความพร้อม เราจะได้รับบริการทั้งตัวโรคมะเร็งเอง และตัวโรคแทรกซ้อนอื่นๆด้วย นะครับ
ครับ
เพราะว่าเดิมเนี่ยเรา ก็ด้วยความคิดว่าอะไรที่เนื่องจากเป็นเรื่องมะเร็ง เราก็จึงอยากจะใช้งบประมาณที่ดูแลเกี่ยวกับมะเร็งดังนั้นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับมะเร็งก็มีวัตถุประสงค์อยากจะให้มีการรักษาในระบบ แต่ฟังดูเหมือนกับว่าจากข้อเรียกร้องของโรงพยาบาลที่ให้บริการคนไข้มะเร็งเนี่ยก็คิดว่าไหนๆคนไข้มาแล้วอ่ะทำไมจะต้องให้ไปรับบริการอีกโรคหนึ่งกับอีกที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นข้อดีสำหรับประชาชนนะครับเพราะว่า อันนี้ต้องขอบคุณโรงพยาบาลด้วยว่าประสงค์อยากจะให้บริการ ส่วนเรื่องงบประมาณอะไรก็ไปตามจ่ายครับไม่มีปัญหาอะไรแต่วันนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวพี่น้องประชาชน และวันนี้ที่เราบอกว่าให้เบิกเข้ามาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อดูระบบก่อน3 เดือนว่าถ้าระบบนี้มันดีจริงๆแล้วเป็นประโยชน์จริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าจะไม่ใช้ระบบนี้ตลอดไปนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแต่ว่าเมื่อเราดูอยากดูในมุมมองของคนจ่ายเงินมันอาจจะมองในเรื่องเงิน แต่มันยังไม่ได้มองในประเด็นเรื่องประชาชน มากพอหรือว่าในอดีตจริงๆก็มองอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมาดูยอดเงินย้อนกลับมาปรากฏว่าเอ๊ะทำไมยอดที่จ่ายเนี่ยกลับเป็นค่ารักษามะเร็งนี่มันน้อยกว่าค่าไอ้ที่ไม่ใช่มะเร็ง
ครับ
ก็เลยอาจจะมีความกังวลแต่ดังนั้นผมว่าวันนี้ตั้งต้นกันใหม่ฮะเอาเป็นว่าขณะนี้ยืนยันว่า พี่น้องประชาชนที่วินิจฉัยมะเร็งไปรับบริการยังหน่วยบริการที่ให้บริการแล้วเกิดมีการรักษาที่ไม่ใช่มะเร็งด้วย หน่วยบริการให้รักษาก็มาเบิกกับสปสช.นะครับไม่จำเป็นต้องส่งไปหรือขอใบส่งตัวอะไรเพื่อมาบอกว่าจะยืนยันว่ามีหน่วยอื่นจะมาจ่ายอะไรไม่ต้องก็เดี๋ยวทำตรงนี้ไป ที่บอกว่า3 เดือนไม่ใช่อะไรหรอกครับก็เพื่อให้มีคณะทำงานมาช่วยกันดูเพราะปัญหาไม่ใช่เรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
มันยังมีเรื่องยาที่ไม่อยู่ในบัญชียาหลักอะไรเยอะแยะไปหมดก็เลยคิดว่า
ครับ
อยากกันนั้นเลยไม่ใช่ดูปัญหามันนั้นอันนี้อันเดียวดูให้ทุกๆระบบและเอาอาจารย์หลายๆท่านมาช่วยกันดูอีกครั้งหนึ่งเพราะเรายังมุ่งมั่นนะครับว่ามะเร็งเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราดูแลผู้ป่วยได้ดีเนี่ยโรคนี้เป็นโรคที่เรียกว่าล้มละลายได้
ครับ ครับ
ก็
อืม
ที่บอกว่าจะใช้เวลาอีก3 เดือนเนี่ยก็ จะมีคณะทำงานมาดู
ครับสรุปก็คือว่าผู้ป่วยไม่ต้องวิ่งไปเอาใบส่งตัว
ยืนยันครับเมื่อวาน
ถ้าโรงพยาบาลบอกให้เอาก็ไม่ต้องวิ่งก็ได้ไม่ต้องไปก็ได้
คือตรงนี้ที่ผมว่าเวลาเราถามในประเด็นย่อยอย่างเงี้ยเราต้องเรียนว่านโยบายเราไม่ได้มี
ครับอะฮะ อาครับ
แต่ในหน้างานยังมีอยู่เนี่ยเมื่อวานก็มีการซักซ้อมกับโรงพยาบาลหลายๆแห่ง คือที่เราคุยเนี่ยเราได้คุยกับผู้บริหารโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมเข้าใจว่าผู้บริหารด้วยเจอหน้ากันก็พูดคุยเจตนาดีไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าบางทีหน้างานเนี่ยจะให้เราไปอะไรฮะจ้ำจี้จ้ำไชถึงขนาดกล่าวโทษหน้างานก็ไม่ใช่แต่คิดว่าถ้ายังมีอยู่นะครับก็อยากให้ส่งข้อมูลมาให้เราเดี๋ยวเราไปประสานให้
ครับ อืม ครับ ขอ ครับ ครับขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับคือมันมีกรณีที่คุณหมอประกันสังคมเขาออกมานั่นอาจจะไม่เกี่ยวกับบัตรทองแต่ว่าบอร์ดประกันสังคมที่เป็นสัดส่วนของลูกจ้างอะครับอย่างพวกนักวิชาการที่เข้าไปนั่งเป็นบอร์ดพวกอาจารย์สัทธรามอย่างเงี้ยครับพยายามจะให้ข่ามีการให้ข่าวกับสื่อว่าอยากจะมาชงกับสปสชอยากให้ผู้ประกันตนได้ใช้สิทธิ์บัตรทองเป็นพื้นฐานอันนี้เราพอจะมีความเห็นคร่าวๆไหมครับหรือว่าเคยมีการคุยเรื่องนี้ไหมครับ
ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้อาจจะต้องถามทางประกันสังคมนะเพราะว่าอันนี้คือทางของเราเนี่ยเราก็เชื่อว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานอยู่แล้วของสำหรับประชาชนนะครับ
อย่างเขาอยากใช้ร้านยาด้วยอยากใช้ปฐมภูมิด้วยเพราะผู้ประกันตนต้องวิ่งไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์อย่างเดียวเงี้ยครับ
ผมคิดว่าทางสำนักงานประกันสังคมคงจะรับไปดูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกระบบคนดูแลระบบอยากให้การบริการที่ดีที่สุดกับผู้ที่อยู่ในระบบตัวเอง เพียงแต่ว่าแต่ละระบบมีปรัชญามีแนวคิดอะไรแต่ละเรื่องหรือมีข้อจำกัดทางกฎหมาย
อืม
ผมคิดว่าดีฮะที่ช่วยกันสะท้อนกลับมาแล้วให้ผู้ที่ช่วยกันดูอ่ะเหมือนบางอย่างของเราก็สู้ ประกันสังคมไม่ได้บางอย่างก็ยังถูกคอมเมนต์ถูกกะว่ายังทำไมไม่เหมือนสวัสดิการนู้นสวัสดิการนี้ผมว่าถ้าเรามองในแง่บวกก็พยายามเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาดูว่าภายใต้กฎหมายที่เราดูภายใต้สิ่งที่เราดูเนี่ยจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีสิทธิ์ในระบบเรา
อืมครับ
ครับอาจจะตอบได้ไม่ชัดนะครับเพราะว่าไม่ได้ทราบรายละเอียด
ครับ แต่ว่าอยากทราบรายละเอียดว่าเคยได้คุยกันไหมครับแนวคิดพวกนี้เคยได้มีการแบบว่าคุยกันเชิงหลักการอะไรเงี้ยครับ
ก็ยัง จริงๆของเราเนื่องจากเราไม่ได้ตั้งโจทย์แบบนี้คุยรายละเอียดนะครับก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทางสำนักงานประกันสังคมอะไรเราก็ไปทำงานร่วมกับสำนักงานประกันสังคมเรื่องสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคที่เราได้เงินของส่วนที่ดูแลประชาชน66ล้านคนตอนนี้ก็เราทำเพราะฉะนั้นผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมนะครับท่านได้สิทธิ์ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคของประกันสังคม14รายการแล้วเนี่ยท่านก็ได้ของสปช24รายการเพราะฉะนั้นท่านได้
ครับ อืม อืม ครับ
PNP ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค38รายการอันนี้เราคุยกันแล้วทำงานร่วมกันเคยไปเปิดงานร่วมกันที่โรงงานที่ปทุมธานีอะไรตรงนี้มีการพูดคุยกันนะครับ
อืม อืม ครับครับ